สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว ARCSABER 11 Pro เป็นตัวล่าสุดของปี 2022 นี้ ตัวสีเป็นสีด้านนะมันมี 2 สเปคก็คือมี 3U กับ 4U นะครับ แล้วก็จะมีเป็น G5 กับ G6 เพิ่มขึ้นมาด้วย ตัวด้ามนะ G6 G5 เนี่ยเราใช้กันอยู่ที่ประมาณ G5 นะครับสัดส่วนใหญ่เลยที่มีในประเทศตอนนี้นะของแบรนด์ Yonex นะครับ G5 นี่คือเรียกเป็นว่ามาตรฐานละกัน ขายตามส่วนใหญ่หรือตามที่เราใช้เนี่ยเราสังเกตดูได้ด้ามจะเป็น G5 ส่วน G6 อะไรพวกนั้นก็จะต้องดูเลือกอีกทีหนึ่งแต่ส่วนใหญ่นะครับจะเจอแต่ G5 ตัวสี ARCSABER ตัวนี้นะครับเป็นสีด้านๆทั้งไม้เลยไม่มีตรงไหนเงาเท่าไหร่เลยนะครับโซนด้านซะมากกว่า ARCSABER 11 Pro ตัวนี้ 4U จะขึ้นเอ็นได้สูงสุดคือ 27 ปอนด์แต่ 27 ปอนด์เนี่ยคือที่บริษัทเขารับประกันนะครับไม่ใช่ว่าตัวไม้ไม่สามารถขึ้นเกินได้ไม่ใช่นะครับสามารถขึ้นเกินได้แต่แค่บริษัทเขารับประกันแค่ 27 ปอนด์แล้วถ้า 27 ปอนด์ขึ้นแล้วหักเขาเคลมให้แต่ถ้าเกิน 27 ปอนด์ขึ้นไปแล้วขึ้นแล้วหักบริษัทก็ไม่รับประกันนั่นคือเงื่อนไขการรับประกันตัว 3U นั้นจะขึ้นเอ็นสูงสุดได้ที่ 28 ปอนด์ 4U ขึ้นเอ็นได้ที่ 27 ปอนด์ จำไว้ง่ายๆแค่นี้นะครับไม้ตัวนี้เป็นไม้ค่อนข้างที่เป็นไม้ all round คือเล่นได้หมดทุกอย่างนั่นแหละตีง่ายตีสบายหัวไม่หนักก้านก็ไม่ได้แข็งโป๊กจนเกินไปแต่ถามว่าตัวนี้ผมเทียบแล้วนะครับก้านเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งนะหัวเนี่ยกลางๆไม่หนักไม่เบาก็เป็นไม้สไตล์สายเล่นเร็ว control ลูกอะไรประมาณนั้นไม่ได้เน้นบุกจ๋าเหมือนพวกตระกูล Astrox ขนาดนั้นคือมันอยู่ระหว่างกลางระหว่าง Astrox กับ Nanoflare ARCSABER จะอยู่ตรงกลางนะครับตัว Pro ตัวนี้ถ้าตัวรุ่นก่อนๆอันนี้มีลูกค้านะครับเขาเป็นคนสะสมตระกูล ARCSABER ก็จะให้ชื่นชมกันนิดนึงนะครับค่อยๆย้อนเก่าลงไปดีกว่าตัวนี้คือตัวก่อนนะครับก็จะเป็นสีโซนนี้นะ อันนี้คือตัวก่อนและตัวก่อนขึ้นไปอีกนะครับก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็เป็น2ตัวที่เขามีสุดท้ายนะครับอันนี้รุ่นเหงาเลยรุ่นแบบหงำเหงือกเลยอะพรีเซนเตอร์นะครับอันนี้ก็เตาฟิกฮิดายัตอันนี้ก็ปีเตอร์เกตนะครับสองสีสไตล์เดียวกันถามว่าน้ำหนักมันก็ของปีเตอร์เกตนี่น่ารู้สึกจะ soft ๆหน่อยของเตาฟิกนี่จะบุกกว่านะครับแต่ก็ช่างเถอะตอนนี้ก็หามือหนึ่งไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> ได้แต่เป็นสายสะสมนะครับสองสีนี้2สไตล์นะฮะ เรามาคุยกันตัวล่าสุดดีกว่า ARCSABER ตัวนี้เฟรมนะครับตัวความกว้างของตัวเฟรมเนี้ยมันอยู่แค่ประมาณ Nanoflare 800 ประมาณนั้นเองนะสิ่งที่ Yonex เขามั่นใจก็คือช่วงกรวย Energy Boost Cap ตรงนี้นะครับเป็นกรวยแบบมี โค้งเซาะลงไปนะครับก็คล้ายๆปากคนอ้าปากอะไรปลาเป็นปลาอ้าปากอะไรเงี้ยคือแนวอารมณ์ประมาณนั้นนะครับมันช่วยในเรื่องอะไรก็ลองคิดง่ายนะครับพอมันมีช่องวงไปเงี้ยเวลาเราสะบัดไม้งอมันจะมีความสามารถคือสามารถงอได้มากขึ้นเปรียบเทียบกับข้อทั่วไปเดิมๆนะครับมันจะไม่มีเซาะตรงนี้ลงมามันก็จะเป็นวงไปเลยเพราะนั้นแล้วมันก็จะงอได้แค่ช่วงก้านตรงนี้แต่ถ้าเราตีตัวนี้แรงๆปุ๊บเนี่ยบางทีก้านเนี่ยมันงอไม่ทันงอไม่พอมันก็จะงอตรงนี้ช่วยนิดนึงก็เท่านั้น <laughs> ถามว่าช่วยได้เยอะไหมก็ถามผมก็ไม่รู้สึกนะแต่ตัวไม้อะเขาจะทำตัวอะไรมาก็ ตรงสะบัดแรงขนาดไหนวะ ส่วนเรื่องตัวนี้นะครับทำไมถึงกล้ารับประกันได้ว่าขึ้นเอ็นได้ตึงมากขึ้นเพราะว่าตัวเก่าๆก่อนหน้านี้ที่ให้โชว์ไปเมื่อกี้นี้ขึ้นเอ็นสูงสุดได้อะไร24 ปอนด์26 ปอนด์24มั้งโดยประมาณนะจำไม่ได้นะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันแต่ตัวนี้เขารับประกันมาว่าขึ้นได้เอ็นได้เหมือนทั่วไปปกติทั่วไปแล้วก็คือประมาณ 28-27 ปอนด์นะครับที่บริษัทเขาจะรับประกันแล้วมีเพิ่มเติมก็คือช่วงหัวนะครับช่วงหัวตรงนี้เขาใส่เป็นตาไก่กันยุบนะครับทนขึ้นทำให้เฟรมนั้นแข็งแรงมากขึ้นอีกนะครับแล้วก็จะมีเซาะร่องคือช่วงบนนี้คือเซาะร่องหมดเลยนะเป็นเนินลงไปอ่ะทำให้ไม้แข็งแรงมากขึ้นเพื่อรองรับกับการขึ้นเอ็นสูงๆได้มากขึ้นข้างล่างเพิ่มเติมมาคือข้างล่างนะครับเซาะร่องช่วงตรงนี้ด้วยนะฮะตรงนี้ก็เซาะร่องเหมือนกันคือมันจะมีตัวหลักๆอ่ะนะโดนเอ็นดึงเนี่ยมันก็ต้องให้แข็งแรงไว้ก่อนเพราะว่าถ้าไม่แข็งแรงไม้ก็หักง่ายเกินไปในเมื่อราคามันไม่ใช่เล่นๆนะครับก็ควรที่จะพัฒนาแบบนี้มาได้ตั้งนานแล้วแหละ โอเคลองไปดูเซิร์ฟครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. I just wanna be greatness. Greatness.
Bitch, you know where to find me, and if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, 'cause it's faster than any crypto hits go never spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent. I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall and sweat it. I never back up, I don't miss a thing, I'll regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. That energy is like a poison, needs some antiseptic.
ผลสรุปนะก็ไม่ได้ว่าตบมันเท่า a s t o p แต่ในความรู้สึกผมว่าตีง่ายกว่า และก็บุกมันกว่า Nano Flare ตระกูล ARCSABER ก็เป็นตัวใหม่ของเขาอยู่เลยอยู่ดี ไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไม้เร็วนะ ไม้แบบเล่นเร็วอะถ้าคนเล่นหน้าหรือคนเล่นเร็วอะผมว่าชอบ แต่ถ้าเป็นคนสายบุกสายตบอะไรจริงๆ ผมว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เจ๋งเนาะก็เดี๋ยวนี้เขาก็ช่วงกำลังฮิตไม้เล่นเร็วกันซะส่วนใหญ่เนาะพวกตระกูลแบรนด์อื่นเขาก็ทำกันนะครับตัวนี้ก็ผ่านถือว่าผมก็ชอบดีเพราะตอนนี้ผมหันมาเล่นไม้แบบไม่ได้บุกจ๋าแล้วพอตบเยอะๆมันก็ไม่ไหวครับเหนื่อยเล่นแบบเล่นง่ายๆสบายๆไม่เปลืองแรงนะครับบ๊ายบาย